ไหน ปล่อยยัง
อ่าตอนนี้กำลัง อยู่ที่สนามบินดอนเมือง มากันแปดคน
เดี๋ยวก่อนใส่รหัสก่อน จ้าจ้า
ป้าโฉม กับลุงเชี่ยวไป ซื้อของ ใครมาบ้างอ่ะนี่หมอจี๊ด
เมื่อวันเช้าใช้เอ็ดเลย
ออม แหววเนี่ย อ่าโอ๊ต
มันเฟซบุ๊กเลยเหรอ
ผม เนี่ยตอนนี้มันมันกลับกลับไม่ได้ต้องย้อนมา นี่ลูกโต้ง
ถ่ายวิดีโอเลยเหรอ
ไม่
วิดีโอให้ไอ
ไม่ใส่แล้วเนี่ย
ไอโฟนสี่ของของของโอมนี่ชัดไหม
มันเท่ากันเลย
ชัดเท่ากัน
ก็สีก็สี
ก็มันรุ่นเดียวกัน
เออมัน
นานมาก
ก็ที่ถ่ายถ่ายมาบนรถนี่สบาย ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวลง เดี๋ยวพับพับบิดไปลง YouTube สนามบินดอนเมืองกว้างขวางที่กี้ไปอยู่ ช่องกลางไม่มีที่นั่งฝรั่งต้องนั่งกับพื้นสนามบิน เป็นที่อับอายขายหน้า
วิดีโอเลยเหรอ
แต่นี่มานั่งช่อง W เนี่ย W นะ ที่นั่งสบาย
ใช้ขี้เกียจรอเข้านานมาก
หนึ่งนาทีสิบห้า
ของพี่ผมมี Wi-Fi ป่ะ คือใช่ป่ะ
อ่าลองดูนะ Guilin ออกเวลาอะไร
เก้าจุดห้าแปด Guilin
อืมอืมเก้าจุดห้า
ทำไมไม่เป็น เอ็ม ยู อ่ะ
อืม
Guilin ออก ตีห้าสามสิบห้า ช่องพี
โอ้โหแล้วเราอยู่ตั้งสิบสาม
บรรยากาศในสนามบินก็กว้างขวาง จบภาคหนึ่งก่อน